โดนเอาคืนซะเสียหลัก แอฟทักษอรหลังไปแซวดีเจเป้ เรียกได้ว่าจะแซวเขาแต่โดนแซวกลับซะเองค่ะสำหรับนางเอกสาวคนดังอย่างแอฟทักษอร ภักสุขเจริญเพราะหลังจากที่โผล่เข้าไปคอมเมนต์แซวดีเจเป้วิศวะ กิจจตันขจร เพื่อนสนิทของหนุ่มพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ ตอนที่ถ่ายภาพคู่กับหนุ่มหล่ออย่างคิรินไซมอนยัง พร้อมแคปชั่นว่า 8 ปีผ่านไปมุมเดิม โต๊ะเดิม แต่ความอร่อยมากกว่าเดิม อูหู ร้านวัฒนาพาณิชย์เอกมัย @ชัญญา_ปป แอปก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวเลยว่า เนื้อตุ๋นอยู่ๆก็หวาน ก่อนจะโดนดีเจเป้แซวกลับเลยว่า กระดูกอ่อนทางนู้นก็หวานไม่เบานะครับทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นเลยว่า เพื่อนสนิทพี่แอฟเขารู้กันค่ะ อีอีชัดเลยทีนี้แม่แอฟแอนนนกุล เอะเอะกระดูกอ่อนยังไงคะแม่ อุ๊ยพี่เป้อะฮ่าฮ่าฮ่าแล้วคือเปิดตัวแพ็คคู่เลยแหมกระดูกอ่อนเนี่ยคิดออกอยู่แค่คนเดียวเลยนะคะ เพราะช่วงนี้แม่แอฟก็มีข่าวความสนิทและโมเมนต์กับหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ออกมาให้ได้ติดตามกันเยอะมาก แต่จะใช่หนุ่มตัวจริงของแม่แอฟหรือเปล่านั้นก็ต้องรอติดตามกันเนอะ เชื่อว่าอีกไม่นานแม่ก็คงจะออกมาเฉลยแล้วว่าใครเป็นหนุ่มตัวจริง